แล้วแต่ เรากล้อง
สวัสดีครับผมนะ เอากล้องอันนี้แหละ ก็ จะมารีวิวจุดเช็คอิน อันนี้จุดเช็คอินที่อะไรนะบางแตนเนาะ เช็คอินบางแตนครับ บรรยากาศตอนเย็นๆโอ้โหจะบอกว่า บรรยากาศดีมากครับ เดี๋ยวให้ดูเลยนะกันนะ นี่นะครับ บรรยากาศ ก็มี ตามที่เห็นเลยครับ นี่ไง
อันนี้คือพิธีการ เตะแก้คัน
<laughs> สำหรับสายตกปลานี่ไม่ควรพลาดเลยครับจุดนี้ ด้านหลังก็จะมองเห็น
โอ้แม่ง
วัดครับ
บรรยากาศโคตรดีเลยตอนนี้นะ
ครับ ที่ผมยืนตรงนี้เป็นแพนะ ด้านนู้นก็จะเป็นอีกล็อกหนึ่งเขาจะมีจุดเช็คอินของเขาเหมือนกัน ก็จะมีเจ็ตสกี ให้ล่องนะครับ มีเช่าเต็นท์นอนด้วย ถือว่าใช้ได้เลยครับ บรรยากาศดีนะ เห็นไหมครับ อยู่ติดถนนเลยครับ นี่ครับอยู่ติดถนนใหญ่เลยครับ อันนี้เขาเพิ่งเปิดใหม่เลยนะครับ เพิ่งไถที่ ตัดต้นไม้ เนี่ย นี่บรรยากาศ นี่ประมาณ 5:30 นะ ถ้าเกิดเย็นๆเปิดไฟเนี่ยน่าจะสวยกว่านี้สายตกปลาไม่ควรพลาดนะครับ นี่มีเจ็ตสกีด้วยครับ นี่มี ด้านหน้าก็จะมีเมียคนสวยนั่งชิงช้าครับผม เมื่อกี้เห็นเมียคนสวยนั่งชิงช้าไหมครับ ริมแม่น้ำครับตรงนี้ก็จะเป็นแพ แล้วก็มองเห็น นู่นวัดบางแตนนะครับ บรรยากาศบอกเลยครับว่า ดีมากๆ และเพื่อนๆน้าคนไหนชอบตกปลานะครับ ก็เตรียมเบ็ดมาได้เยอะๆเลยครับเนี่ยถ้าเกิดปลาเข้าเนี่ยเยอะเลยครับทั้งกุ้งทั้งปลากระพงก็มีนะครับถ้าเกิดมันเข้าเนี่ยฮะ โอ้บอกเลย มากันเยอะๆยิ่งสนุกวันนี้แค่มารีวิวก่อนนะครับ ก็ครับผมเดี๋ยวตอนเย็นๆจะดูบรรยากาศโดยรอบ อีกทีนึงครับรวมๆว่าตอนเปิดแสงสว่างเนี่ยรอบๆเนี่ยจะสวยขนาดไหน
เดี๋ยวนี่อันนี้ behind the scene นัดแนะกันก่อนครับ แต่ถ่ายแล้วนะตอนเนี้ย
เดี๋ยว นี่ก้มหน้า
นี่ไม่ใช่กล้องหน้าครับจะพูดอย่างนั้นนะนี่มัน Pro Max นะครับ นี่ใช้ระบบหมุนออโต้อยู่ใช่ปะ กดรีโมทอยู่อ่ะ
เป็นไรล่ะ ถ่ายแล้วนะเนี่ย ถ่ายแล้วไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวขออนุญาตไปดู
ไปไหน
ตอนนี้ก็เปิดไฟแล้ว ในพื้นที่เปิดไฟแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปดู บรรยากาศ ด้านบนกันบ้างนี่ไงฮะเปิดไฟแล้วบรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้ครับ อันนี้เป็นออฟฟิศ ตรงนู้นจะเป็นห้องน้ำครับผมแล้วก็มี เครื่องดื่มขายเครื่องดื่ม จุดกลางเต็นท์ครับ เป็นไงครับ บรรยากาศส่วนตัวมากครับ โทรนัดแนะเขาก่อนถ้าเกิดใครชอบบรรยากาศเนี่ยโทรจองพื้นที่ก่อนล่วงหน้าได้เลยนะครับ อยู่ติดถนนเลยครับนี่ เลยวัดบางแตนมาถ้าเกิดมาจาก ฝั่งฉะเชิงเทราเลยวัดบางแตนประมาณ2 กิโล ถ้าเกิดมาจาก ตัวเมืองปราจีนก็ ประมาณ40 โลได้มั้งตรงนี้ นี่ครับ ไปหาอาวุธนะครับ อาวุธกินน้ำชาอยู่ โอเค เป็นไงครับอาวุธบรรยากาศดีไหมครับ
ดีเยี่ยมเลยครับ
ว่าไงครับอีวาครับ <laughs>
แต่ผมส่งโลไปแล้วพี่ลอง
ครับเดี๋ยวพามาดูบรรยากาศช่วงเปิดไฟอีกครั้งครับผม ลมเย็นสบายดีมากครับ โอเคครับโอ้โหเนี่ยฟังเสียงเสียงบรรยากาศช่วงเย็น
โอเคครับ โอเคแค่นี้ครับพี่เจอกัน
อากาศช่วงเย็น <coughs> ก็จะมีนี่ครับชิงช้า จุดนั่งเล่น ครอบครัวเนี่ย มาแบบครอบครัวนี่ดีมากเลยครับ ปิ้งย่างจะเอามาเองก็ได้หรือจะสั่งที่นี่ก็ได้ครับมีจุดกางเต็นท์อีกครั้งครับนี่ บรรยากาศรอบเย็นครับ สายตกปลานี่ผมพูดจริงมีควรพลาดครับ ชิวๆเลย โอเคครับเดี๋ยวเจอกันครับผม แค่นี้ก่อน สวัสดีครับผมวันนี้ก็ เมื่อกี้ตอนเย็นช่วงเย็นก็เห็นบรรยากาศช่วงเย็นช่วงค่ำ
มารีวิวให้ดูก่อนเดี๋ยววันเสาร์หน้ามาทีครับ
ครับผม
เดี๋ยววันเสาร์หน้า EP หน้าให้ดู ส่วน EP นี้ดูรีวิวไว้ก่อนนะครับนะ
ใช่ครับ วันนี้ก็ยังไงนวุฒิ
ฝากช่องด้วยนะ Dreamer Family ครับนาเต้ฝากช่องเลยครับ
กับผมนเต้เฉียบครับผมช่องเฉียบ Fishing ครับผม
ครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับแล้ว ก็เจอกัน EP หน้าครับสวัสดีครับนะ
ครับผมสวัสดีครับ บาย <laughs>